เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ต่อยบักหุ่งสุก ลูกบ่ทันมาก็มาก่อนลูก โอ้ย ได้บ่บาดแล้วมือลูกบ่บาดนี่ พอ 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 เซา เอาลงทั้งสองเลยแม่นบ่ ไปไสอีกบุบาด กองกองกอสิไปไสอีกบุบาด
เลาะหาแนวสิเอาละ
<laughs> บ่เอาตัวบักหุ่งเซาต่อยได้บาดคันนี้ <laughs> ต่อยเพิ่นนะ เอ้ย เซาอย่างไว เซาไปอย่างไว เว้าบ่อยากให้ลาวไปในสวนเด้อพี่น้อง บ่อยากให้ลาวย่างดูปานใด <laughs> หยุดปั๊บผู้หนึ่งว่าสิบ่ต่อยบักหุ่งให้ <laughs> ไปต่อยบักหุ่งให้คุณยายเลยค่ะ แม่ แม่ ปอกเดี๋ยวนี้บ่ นี่ หน่วยงามบ่ งามคือผู้ใด งามผู้ใด
งามคือผู้
<laughs> นี่พี่น้องแม่ หน่วยงามหน่วยเกลี้ยง
บ่ทันปอกดอกล่ะ ให้มันนิ่มกว่านี้ก่อน
บ่ทันกินแม่นบ่
เออ มันบ่เป็นตาหวาน
บอกว่าไปต่อยบักหุ่งให้แม่แหน่ล่ะ บาดลูกไปบ่ทันแหมพี่น้องเอ้ย ไปถือไม้มา มันจะสิต่อยได้เนาะ คิดว่าจั่งใดสิต่อยได้ ต่อยลงมันก็แตกเด้นี่ ต่อยลงปุ๊บ มันก็สิแตก มันก็สิกินบ่ได้ คิดว่าจั่งใดจั่งสิไปต่อยเอา ก็รอลูกหั้นตั่ว ลูกบอกว่าลูกสิไปต่อยอยู่
วันนั้นวันนี้อยู่เว้ย
บาดนั้น <laughs> เฮ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนั้นบาดนี้อยู่เว้ย พะนะว่า บาดนั้นบาดนี้อยู่ก็หมายถึงว่า บอกแล้วก็เลี่ยงหน้าเลี่ยงหลังอยู่ บ่ไปจักเทื่อจั่งซี้แหม เห็นบ่ งามคัก บ่ทันกินแม่นบ่
เออ
ปอก เดี๋ยว
มันนิ่มกว่านี้ก่อนลูก
เอาลงมาใหม่ๆ มันทันนิ่ม คุณยายลาวก็สิหยำบ่ได้ มันนิ่ม แรง
ทั้งนิ่มทั้งหวานเด้ คันเอามาไว้คืนหนึ่งสองคืน
นั่นล่ะ ยิ้มปุยๆ อยู่เลย อันนี้กินบักหุ่งสุกเพิ่น นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ วิถีบ้านๆ เฮาค่ะ บักหุ่งกับคุณยายปลูกเอง หน่วยก็งามคือเจ้าของคักพะนะ พะนะว่า เอา เอาพะนะ ถือเอา หน่วยงามคือเจ้าของคัก เอาตั้งไว้หั่นละ นั่น เห็นบ่ โอ้ย ได้บักหุ่งสุกเจ้าของปลูกเอง คุณยายปลูกเองนะคะ นี่คือคุณยายปลูกเอง คุณยายเป็นคนมักปลูก แล้วก็มักแบ่งปันลูกหลานนะ ผักอยู่ในสวนจั่งซี้ก็แบ่งปันลูกหลาน บ่ให้ซื้อค่ะ ผู้ใดมาแวะก็เก็บไปกินนะคะ มีแต่บอกลูกบอกหลานเก็บไปกิน เอามา
ทำไมยายเอาเงินน่ะแม่
เออ ย้านแต่แม่ใหญ่เอาเงินบ่มาแวะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่นี่หมายถึงว่ายายนะคะ คุณยาย
อันเดียวกันนั่นล่ะ
คุณยาย คุณยายก็คือแม่ใหญ่นั่นล่ะค่ะ
อันเดียวกัน อันเดียวกัน คือหือ คือหือก็บ่นั่นล่ะ
เออ
บ่หือ อันเดียวกัน
<laughs> ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มา เอามาไว้ค่ะนะ มา
เอา